เราตัดเลนส์โปรเกรสซีฟสำหรับเล่นกีฬาได้หรือไม่ สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะสามมิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดประจำศูนย์แว่นตาไอซอพติกคำตอบคือที่ไอซอพติกเราทำได้ ไม่ว่าท่านจะเล่นกีฬาชนิดใดก็ตามแว่นตาไอซอพติกเราสามารถออกแบบโครงสร้างเลนส์โปรเกรสซีฟให้เหมาะสมสำหรับกีฬาที่ท่านเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นกีฬากอล์ฟยิงปืน แบดมินตัน เทนนิส แม้แต่การเล่นสกีครับการขี่จักรยาน หรือบิ๊กไบค์ช่วยลดภาพไหวด้านข้าง มองไกลจะคล้ายๆกับแว่นชั้นเดียว ลดอาการภาพหลอนเวลาหันศีรษะไปมา อย่าจำกัดชีวิตของท่าน อย่าจำกัดความสนุกสนานในการเล่นกีฬาของท่านด้วยเลนส์โปรเกรสซีฟให้มาที่ไอซอพติกเรามีเลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลสำหรับเล่นกีฬาโดยเฉพาะสำหรับนักกีฬาทุกท่านสำหรับวันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ